เอาละครับคู่ที่สามครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มต้นสีเขียวนักรบบ้านบ่อสีส้มเจ๊ปุ้ย ณัฐวุฒิ เอาตรงนี้ อนุชิต อนุชิตอาสาราชเปิดยาวมาไม่มีใครครับ
วันนั้นกูแดกจนกูเบลอร์จะผ่านกูกดผิดกดถูก
สาประตูธีรวัฒน์ศรีประเทศกว้างเปิดมา ให้ณัฐพงษ์แก้วมาลา บอลไปถึงสายชน
สองแก้ว สองสองแก้วไปแล้วตอนตอนเนี้ย
อืม <laughs> อนุชิต อ้าวไม่ใช่ฮะ หมายเลขสามนี่นาที เปิดมาติด
สี่คู่
ณัฐพงษ์แก้วโมราไหลให้กับ
อย่าไปมาข้างหลัง
วัน สัญชัย สัญชัยเปิดขวาไป ณัฐพงษ์คอสข้ามมา
ไม่ต้องมาข้างหลัง
สุภเนศศรีกอม สุภเนศยิงด้วยซ้ายโอ้โห สายชนต้องลงทุนปัดเลยครับ ถึงเวลาแรก ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ สายโอ้ย สัญชัยฤทธิ์อยู่ วางเปิดมา ถึงมือธีรวัฒน์ศรีประเทศให้ณัฐพงษ์ณัฐพงษ์พาบอลวนหนีมาให้สุภเนศ สุภเนศเปิดออกขวาไป ให้กับสัญชัยฤทธิ์อยู่คืนมาที่สุภเนศไหมไม่คืนเปิด ออกไปครับตรงนี้ นาที ณัฐวุฒิปะและพลิกมาได้ไหม ณัฐวุฒิ หยุดนิดนึง ดึงไปอีกหน่อยนึง จิ้มไป เปิดมาให้อภิชาติพงษ์เสือติดอนุชิต มาที่ หมายเลขสี่
อ๋อไอไอไอนี่มันชื่อ
วันวันชนะ
วันวันชนะวันชนะ วันชนะสาเกต
สุภเนศสีกล่อมใจขึ้นยิงเข้าไปครับ ให้กับสัญชัยฤทธิ์อยู่ เปิดต่อไป สุภเนศอีกทีนึง โดนแย่งมาณัฐวุฒิมาให้วันชนะซาเกตวันชนะ ได้ของบอลออกซ้ายไปให้นาทีสอนเกต นาที นาทีดึงหนีออกมา
อ้าวเล่น
คืนหลังมาให้อนุชิต
เล่นทีมเดียวกันนี่หว่าที่หนึ่งนะแย่งทีมไปแล้ว
เออ ใช่ อนุชิตอาสาราชจิ้มบอกขวามาให้วันชนะซาเกตกระชากเจอสัญชัยฤทธิ์อยู่บัง วันชนะ วันชนะยังไม่ให้ครับยิงมุมแคบติด มาให้กับอนุชิตยิงซ้ายก้อยโอ้โหธีรวัฒน์
พี่อีฟยืนอยู่ตัวเดียว
เกือบได้ลุ้นเหมือนกันจังหวะนี้ของทีมเจ๊ปุ้ยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับ สีส้มก็มีระดับภาคกัน ระดับจังหวัดนะครับ ณัฐวุฒิปะและ มาให้วันชนะ วันชนะสาเกต มาให้อนุชิตอาสาราแตะหนีมายิงด้วยขวาธีรวัฒน์เซฟด้วยเท้าออกด้านข้างไปครับ คู่ที่สามครึ่งเวลาแรก
ให้ข้างสนามแล้วนะเออถอนแล้วแล้วก็หนูติ๊กน้ำ
ให้แล้ว
วันชนะเปิดมาโหนาทีแปรข้ามคานครับ ธีรวัฒน์ควางเปิดเร็วมาติดอนุชิต ยิงสวนกลับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม ณัฐพงษ์แถวสองอภิชาติไหลมาสัญชัยใจเข้ามายิงตรงสายชนเซฟได้ครับตรงนี้ วันชนะทีมออกซ้ายมาให้ณัฐวุฒิไปแล้ว ณัฐวุฒิออกขวาติดสุภเนศ เปิดเคยเล่นทีมเดียวกันมาแล้วครับเนี่ยบอลสิบเอ็ดคน เปิดออกขวาออกไปครับสุภเนศ ประสบการณ์โชคโชนทั้งสองทีมนะครับ นาทีเข้ากลางมาณัฐวุฒิดึงหนี เบียดไป ของขวามาให้กับวัชนะยิงโอ้โห เอาแล้วครับ วัชนะสาเกต ยิงประตูให้ทีมเจ๊ปุ้ยขึ้นนำนักรบบ้านบอไปแล้วครับ หนึ่งต่อศูนย์
นาทีก็เล่นบันไลนะเมื่อก่อนนะ ปัจจุบันก็เล่นเล่นเล่นบันไลอ่ะ เฮ้ยเข้าเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
แตะสองทีแล้ว
อ๋อได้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 เขาแตะแล้วเขาแตะแล้ว
อ้าวสัมผัส โอ้โหยังไม่ทันหมุนกล้องเลยครับ
เบอร์เก้าโอเคพี่
หมายเลขเก้า
ไอ้หาแม่งสามเหลี่ยมเลย
เพราะว่าเขาแตะบอลให้แล้ว
อ่าแตะบอลให้ถือว่าโดนอ่าสองจังหวะไปแล้ว
ไม่ว่าเขายิงเลย
ไอ้หาแม่งสามเหลี่ยมเลยนะ ยิงดีอ่ะ
ไอ้บอลยิงเนี่ย
เอาละครับ
เออ พี่นุกเตะอะดิ พี่นุกไหลบอลหน่อยเดียวเลย
พักหมูพักแล้วกินยา
เฮ้ยผม
ใครยิงนะเมื่อกี้ใครยิงนะ
ไหวผมอะแต่ว่า
หมายเลขเก้า
พุทธเลยก็ได้มั้ง
มันกำลังเข้ากัน เด็กกำลังสดไง กำลังมันตีนึง
ณัฐพงศ์ออกขวามาให้สัญชัยฤทธิ์อยู่ สัญชัยออกซ้ายมาให้กับสุภเนศศรีกอบ สุภเนศเปิดคืนหลังมาให้ณัฐพงศ์แก้วโมรา สัญชัยจ่ายทะลุมาสุภเนศ ได้ฟาวล์จังหวะโน้นครับจังหวะที่สองไม่ได้เปรียบผู้ตัดสินย้อนมาให้
รอดตายแล้วพี่มาอีกหนึ่งตัว
สุภเนศเปิดไกลมาติดอนุชิตอาสาราช แต่วัชนะ วัชนะเจอณัฐพงศ์เข้าไปบัง
พี่กับน้องพี่กับน้อง
อ่า
พี่กับน้อง
เปิดติดเอ้า สายชนคว้าไว้ได้ครับสายชนแก้วเกาะ เปิดมาให้ณัฐวุฒิไปแล้ว ณัฐวุฒิพลิกมา เอาวัชนะ ยิงอีกทีเอา โอ้โหงานหนักของนักรบบ้านบ่อนะครับ สองศูนย์คนเดิม
โอเคพี่โอเค
รอดดาก
แต่สกอร์ไม่เท่าเดิมนะครับสองศูนย์
แม่งมาดีด้วย
โอ้โหสองหนึ่งครับสองหนึ่งครับขออภัย
เฮียมันมันฟิตมาจากไหนวะ สองสองศูนย์เออสองสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งครับ
นี่วันมันฟิตมาจากไหนวะเนี่ย
อนุชิตล็อกล็อก มาอีกทีนึงอีกทีนึง หลบมาสามคนวัชนะบังไว้ได้ครับ
ไอโยมไม่แข่งที่หาย
เปิดมาให้ณัฐวุฒิยิง โอ้เฉียดเสาแรกไปครับ
ไอ้เหี้ยมันไปแข่งที่หายเยอะวะ
ธีรวัฒน์ติดนาทีสอนเกตครับ
มันไวเลยดิ
ณัฐพงษ์แก้วโมราเล่นสั้นไป อภิชาติคืนมาให้สัญชัยยิงไกลโอ้โหลูกนี้ ณัฐ พงษ์สะบัดมงไม่ตรงกรอบครับ มันแล้วครับ สีเขียวอันดับสองนะนักรบ
ครับนางล้มอันดับสองเจ๊ปุ้ยอันดับหก
อ้าว อ้าว ได้ฝาครับทางฝั่งทีมเจ๊ปุ้ย สีเขียวอันดับสองของตารางครับ มีสิบหกทีมนะครับ
วันนี้สัปดาห์ที่อะไรวันนี้
สัปดาห์ที่เจ็ดครับ
สัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ ณัฐวุฒิเปิดมาให้นาที อภิชาติบัง
โดนไหนนะ
เดินสั้นไปให้สุภเนศ สุภเนศเปิดไกลมา โอ้ตามน้ำเลยครับแม่ตรงนี้ นาทีสอนเกต ล็อกหลบ นาทีมาให้อนุชิตเบิ้ลไป เลยหัววันชนะสาเกตนะครับ สัญชัยฤทธิ์อยู่เดินสั้นมาให้สุภเนศ สุภเนศเปิดทะลุเข้ามาให้ณัฐพงศ์ บังยังไม่ไหลครับแตะมา เจ็ดบล็อกอนุชิตออกไปครับ ออกขวามาให้สุภเดชเสกอม สุภเดชคืนซ้ายมา ให้กับอภิชาติพงษ์เสือไหลสัญชัยชิงมาณัฐพงษ์ชิงณัฐพงษ์ชิงทีนึง โอ้โหสัญชัย ออกคืนมายิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับ อภิชาติพงษ์เสือ เอา ณัฐวุฒิไปแล้วเอาบอลลงได้ครับ เล่นทีมเดียวกันมาแล้วครับแม่โอ้สุภเดชแย่งได้ครับตรงนี้จ่ายเข้ากลางมาให้กับสัญชัยนาทีเข้ามาแย่ง
อ้าวไม่ใช่ไม่ลงเอ้า ไม่ลง
อนุชิต สันพงษ์เจียมไปให้อภิชาติโยกเข้าขวาแล้วยิง โอ้ไม่เข้ากรอบครับ โดนบล็อกนิดนึงครับ
เอานักนักรบนั่งเงียบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยออกลงเลยดิ เออ
ผู้จัดการหนุ่มไฟแรงครับ
ออกลงดิไปดิ
รัติพงษ์วาจูอิน
ไปดิ
สายชน ณัฐวุฒิมาให้วัฒนะสุมาณัฐวุฒิจับไม่อยู่ครับตรงนี้ ธีรวัฒน์ศรีประเทศปล่อยออกแล้วก็ขว้างเปิดมา อนุชิตอ้าวไม่ออกครับณัฐพงษ์ดีขึ้นหลังมา อยากได้บอลจังหวะสองอยู่ยิงไกลครับโอ้โหปัดได้ครับสายชนสายชัยยิงซ้ำมา สายชนแก้วเกาะรับไว้ได้ขว้างเปิดออกมา ให้กับณัฐวุฒิไปแล้ว ณัฐวุฒิ ให้นาที สัญชัยบังเข้ากลางมา ณัฐพงษ์เปิดมาให้อภิชาติ อภิชาติ บอกอยู่ไหมตรงนี้
มึงอะว่าไง
อยู่ถึงให้นักรบบ้านบ่อได้ฟาวครับ
ทำไม ทำไม มานี่ใกล้ๆมาใกล้ๆตีนกูดิมึงอะ
อภิชาติพงษ์เสือยืนอยู่ครับ
เฮ้ยเจอได้มึงจะพูดอย่างนี้ได้
ลูก set piece อภิชาติยิงโอ้โห สุดยอดคลาสสิกนะครับลูก set piece ของทางฝั่งนักรบบ้านบ่อ ตีเสมอได้นะครับ
อะไร
คนเดิมเหมือนกันเลยครับ หมายเลขเก้านี่
เหี้ยอะไรกู
เคยได้แชมป์ประเทศไทยตอนอายุสิบสี่นะครับฟุตบอล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับหมายเลขเก้าอภิชาติพงษ์เสือตีเสมอได้แล้ว
กูลองพี่โอ๊ตมาหมดแล้ว
สองเท่าครับ
กูลองพี่โอ๊ตมาหมดแล้วมึงถามพี่โอ๊ตดิ
ชวนน้องคุยเขาดูเกม
หาย
ผมผมคุยกับเพื่อนผม
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ๆดิ
แย่งกันนัวเนียอยู่ครับณัฐพงษ์แก้วโมรา
พี่โอ๊ตอยู่บ้านไหม
มาให้กับสุภเดชเสกอม
ถามว่าพี่โอ๊ตอยู่บ้านไหม
สุภเดช
กูไม่รู้
คืนหลังมา
กูทำงาน
วัฒนะณัฐีณัฐพงศ์ทีมต่อมาสุเนศแหลกซ้ายมาให้กับอภิชาติคงเสือ ชาติคืนมาให้สุภเดช สุภเดชเปิดยกไปห้ามคนได้เลยครับแม่ตรงนี้ ณัฐพงษ์แก้วโมรา
สองสองครับ
สายชนคว้าไว้ได้ครับ
ฝั่งฝั่งนี้เบอร์เก้าสองโลฝั่งโน้นเบอร์สี่สองโล
เปิดมาบอลมาถึงสุภเดชปล่อยออก
จะง่อมอยู่แล้วอ่ะ จะง่อมอยู่แล้วยังวิ่งได้นะ
เริ่มเกมใหม่ครับหมายเลขสี่ สุวิชัย สอดไม้ณัฐพงศ์เคาะขวาไปให้กับอภิชาติคงเสือ ชาติมาให้ณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์จ่ายทะลุช่องมาโหยิงตรงตัว สายชนโอ้อนุชิตเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ สุวิชัยอ้นอุระ แล้วเปิดทิ้งเองลูกนี้ขึ้นไปครับ เดี๋ยวจันมาให้กับบรรชัย ยิงฉีดยาวติดณัฐวุฒิปะและออกเส้นหลังไปได้เตะมุม นักรบบ้านบ่อเสมอกันแล้วครับสองต่อสอง ยิงผ่านหน้าประตูไปครับตรงนี้ ทางฝั่งทีมเจ๊ปุ้ยขอเวลานอกครับ หนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้ง ครั้งละประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ โอ้สู้กันได้คลาสสิกมากนะครับ จังหวะลูกที่สองนี่ นักรบบ้านบ่อต่อบอลได้สวยคลาสสิกมาก
ล่อเบียร์กันไม่แถวเลยวะ ล่อเบียร์คนละขวดหรือมั้งเนี่ย เบียร์หรือน้ำตาลสด
ประสบการณ์ครับ
เบียร์
เล่นระดับประเทศกันมาด้วยครับ หมายเลขสามสิบนี่ ของนักรบบ้านบ่อนี่เคย
ล่อเบียร์ไม่คนเลยวะ
อุ่นเครื่องกับทีมชาติชุดซีเกมมานะครับที่สนามเรืองปิง
ทีมพี่เจอทีมน้อง
ประมาณสักเก้าปีสิบปีที่แล้วนะครับ สมัยที่เล่นให้กับทีมจังหวัดกำแพงเพชร ก่อนที่จะเป็นสโมสรนะครับหมายเลขสามสิบของนักรบบ้านบ่อสีเขียวณัฐพงษ์แก้วโมราครับ ตัว playmaker ทำทีม ทำเกมให้กับทางฝั่งทีมนักรบบ้านบ่อครับ ระดับภาคเพิ่งไปมาล่าสุดเหมือนกัน กับทีมพ่วงซิ่ง หมายเลขสามสิบ หลายคนเลยครับสีเขียวนี่ไประดับภาคมา เอาทวีชัยอภิชาติ โดนจิ้มออกมาด้านข้าง เปิดไปตรงนี้เตะอนุชิตอาสาราชออกมาทางซ้ายให้กับ ณัฐวุฒิปะละ
หลังตัวบอล
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒินี่เคยเล่นในการจนเวททีม ดีเกระดับภาคเหมือนกันณัฐวุฒิปะและของเสื้อสีส้ม ออกซ้ายนาที อนุชิต ณัฐวุฒิปะและ ยิงติดบล็อกโดนเด้งชนเสามา นาทีโอ้ วัชนะซ้ำไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ บอลไปถึงทวีชัยอ้นบูระ เดินสั้นมาให้วันชัยเหมือนยิน วันชัยเอาซ้ายมาให้
ขยับมาแจ็คมา
อภิชาติเปิดณัฐพงษ์เปิดคืนมาอภิชาติพงษ์เสือ
มึงไม่เติมขึ้นไปอ่ะ
โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับตรงนี้
จังหวะเติมได้เติมเลย
อย่าไปเล่นหลังสองตัวดิดันขึ้นไปตัวหนึ่ง
สายชนแก้วเกาะขว้างเปิดมา ไม่ผ่านวันชัยเหมือนอินแปรสวนกับ วัชนะ ทวีชัย ทวีชัยอ้นอุระ เจมออกไปทางขวาให้ณัฐพงษ์เจมคืนมาให้กับวันชัย วันชัย ทวีชัยอ้าวผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์ครับ ณัฐวุฒิไปทำฟาวล์ทวีชัยอ้นอุระ เคยเล่นทีมเดียวกันมาครับทั้งสองทีม ลูกเซตพีของทางฝั่งทีม ลูกสุดบรรลือโลกเมื่อสักครู่ ทำงานไปแล้วจังหวะนี้จะได้อีกหรือไม่ มาอีกแล้วเตะอนุชิตอาสาราชดักไม่ได้ครับต่อกลับมาบ้าง อนุชิตแม่โดนทวีชัย ลูกนี้มาถึงอนุชิต ณัฐวุฒิบอลกิ้งหนีออกไป โอ้เข้าเพรสเร็วด้วยกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โห ยกเท้าสูงต่างคนต่างจะเข้าบอลนะแต่ว่าจังหวะนี้ ลูกอันตรายผู้ตัดสินให้นักรบบ้านบ่อได้ฟรีคิกครับ อภิชาติพงษ์เสือครับ
ขึ้นแล้วลงให้ทันกันแล้วกัน เราโดนลูกโต้หักสองลูก
เดี๋ยวเล่นลูกนี้ขึ้นไป ยิงไกลโอ้โหฉลับณัฐวุฒิปะและออกเส้นหลังไป
เล็กอยู่เล็กอยู่ ดีพี่
ได้เตะมุมครับทางฝั่งทีมนักรบบ้านบ่อ เราต้องชมผู้อยู่เบื้องหลังทุกทีมนะครับ เจ๊ปุ้ย โอ้โหลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับอภิชาติพงษ์เสือ สุวิชัยนาทีณัฐวุฒิณัฐวุฒิมาแล้ว ดึงหนีออกมา ต่อติด นาทีสอนเกตจะเล่นคิกในลูกนี้ขึ้นมา พอทะลุมาไม่ถึงวัชนะ ณัฐพงศ์ตัดได้ ออกบอลเร็วมา โอ้เกี่ยวไม่ถึงครับลูกนี้ วันชัยเหมือนอิน
เอาดิเอาเราไปดูน้องหน่อย เราเป็นแอลกอฮอล์อยู่แล้วอะลาดเล่นลึกเลย
มีผู้เล่น หมายเลขเก้าครับอภิชาติพงษ์เสือ วันชนะ อ่ะโดนวันชัยเหมือนเอ็นเข้าด้านหลังฟาวครับ ฟรีคิกของทางฝั่งทีมเจ๊ปุ้ยครับ วันชนะเปิดไกลมาเลยมาหมดครับ เหลือสองเท่าอยู่ครับ
ผมไม่เล่น บอลบอลหมู่บ้านผมไม่ได้เล่น
สีเขียวนักรบบ้านบ่อสีส้มทีมเจ๊ปุ้ย
บอลชุมชนผม
นักรบบ้านบ่อนัดยิงไกลโอ้โหอภิชาติพงษ์เสือ
บอลชุมชนผมไม่ได้เล่นผมจะเล่นแบบทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอ่ะแบบ ดีหนึ่งดีสองอะไรเงี้ย
คู่ที่สามครับยังเหลืออีกหนึ่ง คู่มันๆช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรกครับ ณัฐวุฒิเอาเลยทวีชัยจิ้มออกไปครับ
เตะออกหลังไปเลยจะหมดเวลาแล้ว
นาที
เตะออกหลังเลย
ณัฐวุฒิ อ่า อภิชาติเอาไปเร็วแล้วครับตรงนี้ยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบ ครับและผู้ควบคุมเวลาการแข่งขัน เฉลิมพันธ์ยานรังสีกดกริ่งให้สัญญาณผู้ตัดสินปานทองจันพุทธสุพจน์ยานีปานวีหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก ผลปรากฏว่าเสมอกันที่สองต่อสองครับ ได้จากหมายเลขสี่ สองประตูครับทีมเจ๊ปุ้ยขึ้นนำก่อนแล้วก็นักรบบ้านบ่อจากหมายเลขเก้าสองประตู เจ๊ปุ้ยก็หมายเลขสี่สองประตูครับ วันชนะสาเกต สักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ